สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
เอา สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปใส่มากหมดนี่คืองานหลายเถอะ
ไปเล่นมาใช่ไหมลูก
โอ้
เด็กๆก็วิ่งเล่นเป็นธรรมดา
เด็นหน้าแปะ
ฮะ
เล่นอะไรนะ
แปะ
โอ้ยคือกุยแทะ
อาบน้ำไหม
สม
เหม็นเปรี้ยว
บอมจะมาไก่ไข่
มันมาก
เด็กยังบอกว่ายังไง
มีอะไรมาใหม่นะ
พี่นนท์
ฮะ
พี่นนท์
นี่
มีหมามาใหม่พี่น้อง
พี่นนท์นั่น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 
เอิ้นชื่อ
กี้คือตั้งชื่อให้
เอิ้นยังเอิ้นยังอ่ะ
ว่าตั้งชื่อ
มาตัวใหม่ป่ะ
นั่นนั่นนั่น
มาตัวใหม่ FC ส่งให้เลยป่ะโอเค
แมนแมน
ที่ตัวใหม่เลย พี่น้อง FC ของคุณนิรุย ชาแนลนะครับผมส่งมาให้ นี่พี่น้องสมาชิกไหมส่งมา
โอ้ย
ชื่อว่า
พี่เจ้าพี่มันสีคือกัน
นี่ครับผม เป็นพัน
ตัวใด
พิกบู
พิทบูแท้ครับพี่น้อง
เจ้าไก่หอดหมาก่อนเนี่ยจังเว้า เอามาส่งตัวนี้ส่งมามันเบิดอายุก่อน
ไปนั่งขอหมอที่ต้องมาเลย
หมอกันนางลงหมอกัน
บ่เอาบ่เอายังมีน้อง ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ
ยั่วทัว
แต่น้องกี้ตั้งให้แล้วนะครับผมชื่ออะไรนะ
พี่นนท์
เอ้า ตั้งชื่อหมาคือตั้งชื่อพี่นนท์ลูกไม่พี่นนท์นี่เป็นใคร
นั่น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 
แถลงไขเนี่ยพี่นนท์เป็นใคร
เออซื้อวันไม่ได้
ขี่ม้าที่ว่างได้กับลูก
พี่นนท์
พี่นนท์เป็นม้าจังสันบันพี่นนท์ผู้บ่าวเพิ่นนะ
มักหลาย
ผู้บ่าวหนูนะ
ซ้ำม่วนยายผิดนะบอกกันใส่เที่ยวเผาตะกี้
ฮะ
ตะกี้ปะมักหลายหลายนะตั้งซื้อง่วงกับซื้อรถ
เออ
ใครอยู่เป็นซื้อว่า
อีหลีได้เรื่องจริงไงนี่
เออมาอะไร
มักหลายเนาะ
ดีแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว
ตีมันติดล่ะ2 เดือนนี่นั่นจิบเบื้องมันเย็น
เล่นมันเล่นมัน
นั่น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 
เอ้านี่ยังนี่
สมาชิกใหม่ใช่ไหมลูกสมาชิกใหม่ใช่ไหม หนูดีใจไหมลูกดีใจไหม
ดีใจ
มันชื่ออะไรนะมันตั้งชื่อให้มันชื่ออะไรนะ
พี่นนท์
ถามแม่ยุ้ยยังมันชื่ออะไร
คือเป็นนนท์ค่ะ
ฮะ
นอนไปเหยียบหนัง
ไปบอกพี่หน่อยดี
แม่
ไปบอกอย่าง แม่ใส่น้ำแม่นี่หน่อย หอมด้วย
โอเคไหม
หอมอีก
ปอขึ้นนั่นน่ะ
นี่
แม่ทหารญี่ปุ่น
โทรหาปอนะ
บอกหอมหมดเลยหอมทางเดียว
ดำ
หอมหมดเลย
โอ้จุบละปากจุ่มจุ่มพิษแล้ว
แอสตรากับซิโนแวคซิโนแวค
นี่
เข็มแรกแอคตาเอ้ยเข็มแรกซิโนแวคเข็มสองแอคตา
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาไปใกล้
แต่
โมโหตัวซ้ำมาแต่
สีนอนน่ะนะมาให้
โมโหมาเยอะ อยู่บ้านจ้าเดี๋ยวนะจะมาหาลูกแล้วเพราะมามาตาอยู่ข้างพนม
เดี๋ยวไปใส่อ่ะ
อะไรลูกอะไรนะเล่นเล่นไหนมาวันนี้บอกดิบอก
เล่นกับเพื่อน
เล่นกับฮะ
เล่นกับเพื่อน
เพื่อนครับไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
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 เล่นกับเพื่อนนะ
เพื่อน กับเพื่อนนั่นแหละ
หนูทำไมไม่ลงคลิปเลยหนูไหนมา
ไม่ลงคลิปเลย
หนูกี้คิดดื้อ
โอเคค่ะเจอกันค่ะ
เนี่ยเนี่ยวนแม่วน
กี้พี่บื้อ
วนแม่คนนะ
มันกระโดดจองคนจองอันพ่อนอ
สมาชิกใหม่บ้านสวนนิลุยครับ
เฮ้ย
ดำเดือนครึ่ง
โอ้ยครับอย่าเลย
เดือนครึ่งไม่นอนเนี่ยแน่เร็วครับ
ตัวแห้ง2 เดือนแห้งไม่ใช่เลย
แน่เสีย
โอ้ยมอมอมอนี้
มาสุนมาสุนมันได้ยังไง
เอ้ยมันเหลือตัวเนี่ย
ของข่อยที่ไหนกับ
เกี่ยวกันเหรอ สมาชิกใหม่จ้าบ้านสวนนิลุยจ้า จะซื้ออย่างไม่ลองนิลุยท่านต่างหายอยู่จะซื้ออย่าง
เป็นม้าทำบัน
กันหูเขาเสือตัวหน่อย
มันหยอกกัน
ชื่ออะไรนะ
เบิ้งติ๊กเราไปแคบหลวงเข้าไปเต็มโทรศัพท์
นั่น
พี่นอน
เราเองนั่นแหละเบิ้งผู้เบาหล่ะ
เบาหล่ะ
แล้วอันว่านั่นแม่เพิ่นกับแม่นั่นบ่ได้รู้เรื่องเนาะขอไอ้แพทไอ้แพทอยู่นั่นล่ะไอ้แพทสิผู้เบ้าล่ะ อันนี้ก็ยิ้มซื่อๆเดี๋ยวยิ้ม
เก็บไว้
เตะมาดังอีกเตะเข่ากลางห้องใส่ สอบเต้นสอบเต้นเร็วเร็วว่าเสีย
ไปซ้อมเต้นให้ลูกไปซ้อมเต้นให้เลยเครียดเด้อ
เต้นอะไรก่อนเต้น
เต้นอะไรมือนั้นแม่
เดาอยู่นะมันเดานี่มาค่ะเนี่ย
ลองดูดิขอหน่อย
เฮ็ดนาอันเพิ่นกินเกียรติชิวติแก้วยอดมาก
ดึงปอกข้อมันลูกดึงไป
ดึงปอกคอมันนี่ลองดึงปอกคอสีฟ้ามัน จับปอกคอมันเยอะลูก นี่จับปอกคอมันดิล่ะจับปอกคอมัน
แล้วตอนที่มันที่หลังเราว่างไว้พอแล้วมันก็
โยนพอไปเลย
หายใจไม่ออกคนเมื่อยแล้วไปเที่ยวมัน เจ้าหาภาพอยู่
มันจะเป็นแต่เมื่อย
มันทนหวยตัวคือมันจะแค่ใจมันอะไรแบบ
รอบหน้ากาเปลี่ยนแม่เย้าไปเป่าแคนบางทีรอบหน้า
มันเฮ็ดได้จังซั่นมันเก่ง
โอ้
ยิงสิปอกแค้นบอก
โยน
หัวใจงูคักกระดอก
อย่ามาเด้อเอามาดังเบาเลยเลยบอกเนาะแล้วเราพร้อมเป็นแสนหน้ากากกันยังไงเนาะ
เอ้าบ่เป็นแสนบ่ยังบ่เป็นเด้อแสนหน้ากาก
สีแดง
นะ
สีแดงหาไปอยู่ไปใส่มาหาไปอยู่
ให้แม่ยุ้ยยังวันนี้แม่ยุ้ยเป็นอะไรมา
นั่นน่ะเห็นบอมเสนอมาอีกแล้วนี่
เออเพชรนาเพื่อน
ว่า
ไปได้นะกูเห็นรถอยู่
นั่นนั่นนั่น
โอ้เลยแล้วนี่
โอ้ย
ทำไม
ทำได้หมดจอนบ้านด่านเนาะ
มันขอบ่ขอ
บ้านด่าน
พวงบันดา
โอดจะแพ้นี่นะโอดต้องยองหลอก
หน้าเขาห้องเด็กรายชื่อ
นี่เด้อมาให้จอนบ้านด่านเทศเด้อจอนบ้านด่าน
ไอ้จอน
ขีดิรัตปองขีดไลมาโหลด
ไอ้ปอกลับมาแล้ว
ทีละพันนุ่นสว่าง
เชื่อมเน็ตดีกว่า
แม่ปอมาแล้ว
ไอ้ปอกลับมาแล้วจ้ะไอ้ปอ
เออ
แม่ปอมาแล้วแล้ว
Happy birthday แม่ปอหน่อยเร็ว
Happy birthday เพื่อนปอนะครับผมขอให้หล่อเหลาขึ้นทุกวันนะ
อายุครบ43 ปีแล้วนะ
3 กับ 42ค่ะเบา
แน่
อย่ามาเก่ง
ไปอัน Happy birthday พ่อปอนะลูก
เอ้าเร็วลูกเร็ว
พ่อลุงเดียว
Happy birthday พ่อปอลูกนะขอพ่อปอหล่อเหลาขึ้นทุกวัน
โอ้ยอย่างว่าตังนี้มามันเก่งเนอะ
อย่าหาจัดการเลย
ไปเล่นกับหมาลูกไปเล่นกับหมาเจ้าไหนปะที่ไหนนะ
ญี่ปุ่นครับลงคลิปแล้ว
นะนี่ไงหน้ามันเป็นพิษบูมันเป็นพิษบูมันเป็นตะชัง
พักพวกไปเลยนะอาปา
โอ้ยเดี๋ยวผมรีเดี๋ยวพวนเดี๋ยว
มันเป็นตะชังลูก
เออเรากำลังมาลองต้องแกงมาลองแม่ปั๊บ
หน้ามันหน้ามันพิษบูเลยนี่พิษบูเลยหน้ามัน
เนี่ยตี
เอาเล่นเล่นเล่นมึนขึ้นมึนขึ้น
ทำใส่
มึนขึ้น
ไกลแล้วเนาะ
อะไรเอฟซีบอลหลอดเอฟซีบอลหลอดออก
เอามึนขึ้นมึนขึ้นเลย
อะไรครับผม
ไล่นี่มึนขึ้นขึ้นเล่นไปวะมึนหา
บวกครับบวกครับบวกครับบวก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 
จอยไปเอาอยู่จอยไปเอาอยู่มันสองมันสาม
เอา20,000 20,000
ที่มือสี่มือเพื่อนกันยังไงเย้
20,000แล้วร้อยหนึ่ง20,000
20,000ขึ้น
ต่อยหนึ่งไป20,000เลยคนดู20,000ขึ้นเลยนี่ก่อนมากลูกคุยลูกคุยมันคุยมัน
นี่ไง
คุยมันลูก
นี่เว้ย เอาไปดู
ไหนดูได้เลย
เออมาที่แผลใหญ่หนัง
โดนแผลทำไมไปทำอะไรมาคะ
เออ
พ่อเป่าให้ไหม
เดี๋ยวใครไม่
อมรูเพียง
แม่ป้า
พ่อเป่าให้อมรูเพียงลมบ่
เป็นอย่างคะ อ๋อไปที่หนังมากนี่
ลมไหม
แม่สิขาไกลไหมหนูอยู่ นี่เหมือนเนี่ยแม่ที่ใจขาไกล
เปิดเสื่อมตอนนี้ตีสั่งอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไปน้ำมูบัดมือนะ
หอมสรุปแท่งหอมพอแล้ว
เดี๋ยวอยู่เฮียนล่ะ
หอมพอแล้ว
เอาแม่ขึ้น เอาแม่ขึ้น
อ๋อจะแม่อยู่
อ๋อหอมมาก
เจ๊แฟงอะไรยัง
จ้าเวลาไปอาบน้ำเลยแม่อาบน้ำคะ
บ่ จะเด่น
จะเห็น
ไม่แอนนวด
ลาลาพี่น้องเลย
แม่ถอดผมแล้ว
แม่ไม่ได้ตียุ้ย
ลาลา สำหรับ
แอนจ้างแอนซื้อไปหาพันไหนเอาอยู่บ่ เอาความเอาเงินบ่
จ้างซื้อจ้างซื้อว่าเป็นจ้างใคร
สำหรับไลฟ์สดเอ้ยสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมากกี้ด้วยนะคะ
แม่กินใส่กินด้วยกัน
เอ้ยรู้ลาลาพี่น้องลูกลาน้อง นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิป
พี่น้องฝากกดได้กดแชร์กดทับกาแฟฟัง
นี้
น้องมากี้
หนูไม่
แม็กกี้
หนูไม่ลงคลิป2 วัน
กิน
คิดถึงหนูไหม
คิดถึงไหม
ลาไปก่อนเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ